อมาว่ามาอีกมื้อนี้คือมีไม้ครับ
เขารีซื้อมาให้เมื่อคืนนี้
บ่ดีซื้อมาให้คืนนี้ โอ
ยัง้คือแต่คนเข้ามาในเฮือน
บ่นิวเราพาเราเอาสางมาเราพาสางมาเบิ่งเลย
โอ้สร้างมาเบิ่งมื้อใด
มื้อนี้นะ
มาแล้ว
แล้วก็เอาขึ้นพลาน
อ๋อมามาแล้วก็ไปพระลานเลย
เลย
เพิ่นเพิ่นมาแวะแล้วบ่
เลยเทื่อหนึ่งแหละ
ฮะ
เทื่อหนึ่งมื้อนี้แล้วก็เอา เราลงมาแล้วสิแวะดินน้ำแล้วก็เมื่อ
อ๋อเราเราขึ้นไป พระลานไชเซโปนบ่
เฮา
อืม
เฮาไปซื้อข้าวเปียก
เราจะไปซื้อกระเปียกเพิ่นเพิ่นแวะบอกเจ้าบ่
บอกอีก
เอาเพิ่นเพิ่นอยู่
เลย
เออ
ไปเริ่มเน็ตให้น้องเอ้ย
มีข่าวดีเรื่องเฮือนน่ะตัวจังบัดนี้เนาะ เออมาอีกบัดรอบนี้มีข่าวดีเรื่องเฮือนเนาะ
แต่บ่ยาวนำ
ก็บ่ยาวนำ ว่าบ่ได้ซื้อก็ต้องขนมมาไปดอกมาแบบฟ้าวๆอะนะ
เลย เลยเลย
มีแต่สิเอาเงินนี่ให้เจ้า
เลย
คนละห้าสิบพัน
เลย
บ่ได้ซื้อน้ำกินเด้อเกี่ยวข้าวเมื่อยๆก็
เลย เลย
ซื้อน้ำซื้อในกินน้ำเด้อ
ขอบใจเด้อ
เอาไว้ซื้อน้ำซื้อหยังกินเด้ออย่าไปซื้อแนวอื่นเด้อ
เลย เลย
อ่า เอาไว้ซื้อแนวมันจำเป็นกับเฮาแหละพี่น้องเนาะครับ อืมอืมอืม เปาก็มาแบบฟ้าวๆพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ซื้อหยังมาต้อนเพิ่น อ่า โอ้เกี่ยวข้าวเพื่อสิได้ห้าสิบพันนี่เลิกเติบเลยนี่
สองสองมื้อหนึ่ง
<laughs> มื้อหนึ่ง <laughs> มื้อหนึ่ง <laughs> เออ นี่แหละเงินมันหายากส่ำใดพี่น้องเนาะเพื่อสิได้เงิน
ที่ว่าเพิ่นสั่งมา มาแต่ซิโนบ่ติหามื้อนี้น่ะ
เลย
เออ
คนเขาเมื่อคืนนี่
เพิ่นมาแล้วเพิ่นซัดเข้ามานี่เลยบ่ซัดยายเข้ามานี่เลย
เลย จอดนี่สัตว์มันนี่เลย
เออโต อ้าวพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้เนาะอยู่ที่พักที่เช่าของทาง บ้านน้องบุญทวีเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอดีว่าพาทางเบาลำพี่น้องเอ้ยเนาะมา หากราบไหว้พระธาตุไอ้พระ วัดมหาโชคเนาะอ่าบ่แม่นพระธาตุดอกพี่น้องเอ้ยวัดมหาโชคก็เลยมาแวะน้องบุญทวีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโตเนาะ สบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับซ่องบ่าวแสนคือเก่าเนาะมื้อนี้เดินทางขึ้นมาเยี่ยมยามทาง อ่าน้องบุญทวีเด้อพี่น้องเด้อเนาะมีโอกาสได้ขึ้นมาทางนี้ก็เลยแวะหาน้องเพิ่นก่อนเนาะได้ยินว่ามีข่าวดีพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยอ่าแวะมาหาน้องเพิ่นก่อนเนาะ <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวเราสิเข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าโตเนาะมาอีกมื้อนี้คือมาต่างแต่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะคือมีไม้มีตอกกองจังเข่งอยู่อันนี้เนาะ โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย มีไม้มีตอกกองจูนพูนอยู่อันนี้เนาะ อ่า เบิ่งก่อน อึ๊บ อ่าตัว พากันอยู่เฮือนอยู่บ่นี่
มันมันมีพี่กวนเลย
ฮึบฮึบกำลังเฮ็ดหยังเด้นี่ อ่าตัวกำลังกินเพอกินมี
กินข้าวเพลง
อ่าสบายดีครับ
สบายดี
โดย ปลาตัวคือมือหมูลายแท้มื้อนี่
มาคนเขาเหมือนกัน
เออคนเข้า เออคนเข้าเกี่ยวข้าวแล้ว
นั่งเกี่ยวเขารับจ้าง
อ๋อไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง โอ้เกี่ยวข้าวรับจ้าง เอ่อตัวนี้ตัวนี้ใกล้สิพอเกี่ยวได้เนาะข้าวเจ้าน่ะ อืม ให้พากันกินจักคนนี่
สี่
สี่ห้าคน กินถ้วยเดียวนี่ อ่าตัว <laughs> กำลังสิพากันกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ซื้อกระเปียกมากิน อ่าถ้วยหนึ่งห้าคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่ถุงเดียว
อ่าตัวไกลบ่หม่องซื้อหำ
อยู่ใกล้ไปไหน
บ่ไกลปานใดบ่ อ่าๆอ่าใส่ไม้ว่าอยู่ อ่าๆบ่เป็นหยังเว้านำกินนำเด้อ
เลย
<laughs> เออไปซื้ออยู่ไสหำน่ะ อยู่ร้านนี่บ่
เลย เลย
เออเออเออโอ้ล่ะ เอ้าแมวกินหำ ให้มันกินบ่นี่น่ะ
อาหารมัน
เอ
กินไหม
ออาหารแมว
เดี๋ยว มาไหม
อันบ่าวซื้อมาให้มันเบิดแล้ว ยังอยู่บ่
บุกินครับ
เอ้าคือบ่กิน มันอิ่มแล้วแจ๊กบ่
เพื่อนบุกินจะมันเป็นยัง
เออคือว่าบ่กินคือ
บุกินไหมจ๊ะ
บ่อยาก บ่อยาก
อืมๆๆบ่อยากกินข้าว เออมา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 คุยกับน้องนั่นแค่ถ่าก็ได้จ้ะเนาะมาใหม่ให้บ่าวมาให้เจ้ากินนี่ก่อนก็ได้เจ้าบ่กินบ่
บ่
อยากเอาทงหนึ่งค่ะ
อ่าๆเอาไม้ให้น้องเพิ่นก็ได้
อืม
อ่า อืมๆมาคุยกับน้องสายฟ้าก็ได้เดี๋ยวสิถาม น้องสายฟ้าโอ้ตัว เฮ็ดเออช่วยอยู่บัดนี้เนาะใช้หามานั่งหม้องใดอยู่ใช้เตียงเจ้านั่งน่ะ
ต้นข้อ
ไปไปคุกคอเพิ่นก็ได้ไป อ่า <laughs> โหแล่ยังไงเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อตัวผู้เพื่อนเพิ่นก็เนาะ อ่ามีข่าวดีเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องสายฟ้าเพิ่นก็ได้ อ่าภูเขาเพิ่นก็งามซับ คักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ น้ำน้ำกุ้งน้ำก๊อกเพิ่นก็ อ่า พี่น้องเอ้ย เนาะ จอดรถไว้ทางพี่น้องเอ้ยเนาะพู้ยังตึงเซงอยู่น่ะ <laughs> ย้านรถอยู่เนาะ รถไกลมารถแม่งได้พี่น้องเอ้ย เงียงซับ อืม
เจนกระชุกแล้วเขาเนี่ย
หือ
เจนกระชุกแล้วเขาเนี่ย
เดี๋ยวบ่าวไปจอดรถใหม่ก่อนบ่ให้เนาะมันคือเงียงแท้มันบ่บวมบ่หำดินบ่บวมบ่
เอากู
ฮะ
ว่างดิ
ย้านดินบวมมันเงียงตึงเซงลงเลยบ่แฮงเด้เนาะ อ่าเดี๋ยวว่า
จะมาเลยพาย
ไปเคลื่อนรถใหม่ก่อนเด้อ
เลยจะ
เอาพี่น้องไอ้น้องบุญทวีเพิ่นมาเด้เนาะ
สวัสดี
โดยสบายดีครับ นั่งนั่งนั่ง
มาถึงจังว่าน้องเพิ่นกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะอิ่มแล้วบ่หำ
โดย
อ่าทำไมกินฟ้าวไปจักแล้วเฮ้ยนี่ <laughs> อ่าโธ่พอดีว่าพาอั่นครอบครัวมาวัดมหาโชค
โดย
ก็เลยแวะ มาถามไถ่เจ้าเลยเพราะมันอยู่บ่ไกลกัน
จะจะไปมหาโศกเหรอ
ฮะ
จะก็ไปมหาโศกเหรอ
เออมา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 จากวัดมหาโชค พาอั่นครอบครัวมา
เฮาคือบ่จื้อเจ้าวะ
ฮะ
เฮาคือบ่เห็นเจ้า
เอ้าคือว่าบ่จื่อ
เฮาบ่เห็นเจ้าทำ
บ่เห็นแบบใดหำ
เฮาก็ไปอะ
ไปมื้อใด
มื้อนี้แหละ
โอ้ยยันยันบ่ถูกเวลาเดียวกันยันเจ้าไปก่อน ยันเจ้าไปก่อนนะ
ชวนนางหลินก็บ่คนโดนหนึ่ง
ยันยันเจ้าไปก่อนแล้วก็บ่าว
เจ้าหากะมาบ่
เออกำลังมาฮอดตรงหนึ่งนี่เด้ ยันมันไปบ่บ่แม่นเวลาเดียวกันเนาะ <laughs>
จักโมง
โอ้น้องสะพ้ายใหญ่แล้วบัดนี้เนาะ
จักโมงอะนะบ่
ตอนนี้บ่
โดย
อ่าสิบสองโมงเช้านาที
โดยบ่ายโมงไปไปเรียน
อันนี้เฮ็ดเป็นวันบ่
โดย
เออบ่ายโมงนี่แม่นเข้าการโดนบ่เอ้า
โดย
เพิ่นบ่ได้เลี้ยงข้าวมาบ่ซะ
เฮาบ่ได้กินอาย หลายคน
โอ้ยไปอายจั่งใดเนาะ <laughs> อายก็ อายก็ท้องแห้งเด้ว่าเนาะ
มีแต่ผู้หญิงหลายคนเลย
<laughs> โอ้ ยอายก็ท้องแห้งแล้วฉันแล้วจังจังบ่ได้มากินอยู่เรือนล่ะ เออไปเกี่ยวข้าวซิหำ
รีบรถแล้วมาขับมาเลย
วันหนึ่งเท่าไหร่ล่ะ
ยังบ่ฮู้
เออมาว่ามาอีกมื้อนี้คือมีไม้หำ
เขารีซื้อมาให้เมื่อคืนนี้
บ่ดีซื้อมาให้คืนนี้
เดี๋ยว
โอ
ยัง้คือแต่คนเข้ามาแล้วเนี่ย
เบานิ้วเราพาเราเอาสางมาเราพาสางมาเบิ่งเลย
โอ้สร้างมาเบิ่งมื้อใด
มื้อนี้นะ
มาแล้ว
แล้วก็เอาขึ้นพลาน
อ๋อมามาแล้วก็ไปพะลานเลย
เลย
เพิ่นเพิ่นมาแวะแล้วบ่
เลยที่หนึ่งแหละ
ฮะ
ที่หนึ่งเมื่อนี้แล้วก็เอา เราลงมาแล้วสิแวดินน้ำแล้วก็เมื่อ
อ๋อเราเราขึ้นไป พะลานไชเซโปนบ่
เฮา
อืม
เฮาไปซื้อข้าวเปียก
เราจะไปซื้อกระเปียกเพิ่นเพิ่นแวะบอกเจ้าบ่
บอกอีก
เอาเพิ่นเพิ่นอยู่
เลย
เออ
ไปเริ่มเน็ตให้น้องเลย
อืมๆโอ้แสดงว่ามี มีข่าวดีเรื่องเรือนน่ะตัวจ้ะบัดนี้เนาะ เออมาอีกบัดรอบนี้มีข่าวดีเรื่องเรือนเนาะ
จับบ่ยาวนำ
กับบ่ยาวนำ เออดีใจบ่ มีหยังแหน่หำเพิ่นแจ้งหยังแหน่แล้ว
สิมุ่งครับ มุ่งเวียกเพิ่นว่า
สิสิมุงเฮ็ดโครงหลังคาแล้วก็มุง
เลย
แล้วก็ก่อบ่
ยังบ่
ยังบ่รู้ค่าซุมค่าสร้างครบเบิดแล้วบ่
ตอนยัง
ยังอยู่ เออ เออๆยังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าๆๆอ่าตัวอันนี้ข้าวเจ้าข้าวเจ้าบ่นี่น่ะ
โดย
ดำเอาบ่หรือว่าจั่งใดนี่ครับ
หวาน
หว่าน หว่านก็คืองามเนาะ
อืม
เออข้าวงามเด้นี่พี่น้องเอ้ย
มันชูงมันลด
เออบัดเกี่ยวนี่เฮ็ดจั่งใดเอารถเกี่ยวเลยบ่หรือว่า
คน
เอาคนเกี่ยวบ่เออนึกว่าประมาณจักมื้อแล้วนี่
เอาหมูมา
อืม อ่าดีใจนำน้องสองคนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมีข่าวดีเข้ามาเรื่องเรือนเรื่องซาน
จะมาจะคนบ่
ว่ามาห้าคน
ฮ่า
<laughs> อยู่ในรถพู้นแหล้วเพิ่นลงมามันฮ้อนแลดอยู่ในรถพู้นแหล้วท่า ว่ามาเวียกอยู่นี่มันใกล้ก็เลยอะแล่นขึ้นไปหาน้องบุญทวีกันนะว่า อ่าเห็นในคลิป เบาดีเดี๋ยวก็คือว่ามีข่าวดีพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยมาแสดงความยินดีนำน้องเพิ่น
แมลงที่เขาคนเอาเขาเรียกว่าแมลงคนใหม่เขามาใน
เอามาแล้วเจ้าจะมาเจ้าอยู่คนใหม่เข้ามาในพี่
มาปะอยู่เพื่อน
มาปะไว้ในนี่เนาะ
สี่โมงบ่
แต่ก็เอาพยางมาแต่เพื่อนนะบ่าว
เออ อันนี้เพิ่นมาส่งได้ได้ใช่น้องอันนี้น่ะ
มันมาส่งเมื่อคืนนี่ตอนแปดโมง
เออเพิ่นเพิ่นเอารถไถมาส่งบ่หรือว่า
รถหกล้อวะ
เออเพิ่นสั่งมาแต่ห้านพุ่น
รถอยู่แต่ซิโนบัว
เออส่งมาแต่ซุนูพู้ ปาโธ่
อืมยาแมว
<laughs> ก็ยังมาแต่ไกลแท้
อยู่พลบุรี
ตุ้ยแห้งอะไรได้กินอาหาร
ปอ
มาแล้วก็จอดเวียนจะคล้องกระถิ่มเขาถิ่ม
เอ้าอยู่แถวนี้ก็คือยังว่ามีไม้อยู่แถว หรือว่าเพิ่นม่วนเพิ่นบ่คุ้นเคยบ่
เลย
อืม
มันฮ้านแบบว่าเพิ่นเคยเอาแล้วเพิ่นก็เลยเอาเนาะ เออ อืมๆ พี่น้องเอ้ย
เออไม่ครูเอาเขาแหละ
เขาแล้ว
<laughs> เอาไปแต่ตกใจแท้นี่ไม้หยังล่ะ
ไม่ตัวไก่เห็ดกวงเครือขึ้น
อื
ไล่ใหม่เขามา
มเออๆๆบ่ยังบ่ได้เอาเข้าติ
มารีจะเอาเขาที่มันขึ้นนี่คือ เด้อ
อ่ามันครบเลยหำเอ้ย เออ
แมวขี้ดื้อ
นี่ขี้ดื้อบ่อ้าว มันมันอยากหยอกเด้อ
อืม
บ่เบิดแล้วบ่ตัวอาหารตัวว่าซื้อมาอัน
ยัง
ตัวรุ่นแมวน่ะ
มัน มันบอกกิน
เออแต่วิคือกินอยู่เนาะ
เลย
บ่บุญซื้อมาให้กันยัง
บ่
บ่บุญซื้อมาให้อาหารแมว
มันต้องแบบว่า คอยกินไปเรื่อยๆเนาะบ่ให้หลายเนาะ
เลย
ถ้ามันกัดนี่มันบ่กัดมันบ่มันบ่เข้าบ่หำ
เลย
เออเป็นตาย้านเด้เนาะ บ่ครบบ่ครบ
เจ็บอยู่
บ่ครบบ่ครบ กัดมือเด้เนาะ อาบน้ำให้อยู่บ่นี่
อืม
ถือว่าคุยกูเก่าเด้นี่ ว่ามามื้อนั้นยังน้อยๆหนึ่งเนาะ มันได้กินอาหารแล้วมันใหญ่บัดนี้ เออเพิ่นมักหยอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เราไปเลยก็ไปตาม
ไปไสก็ไปตาม <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าทางน้องเพิ่นก็ อันนั้นอยู่เนาะรู้จักเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปรับจ้างรับบายหาเงินใช้ตัวเองเนาะ อ่าน้องใช้ผ้าได้ได้วันเท่าไหร่เจ้าน่ะ
ว่าจะไปอยู่เพื่อน
อ๋ออยู่เรือนบ่เจ้าน่ะ
อืม
อยู่หอเรือน
เอออยู่
บุทวีเพิ่นให้อยู่
อยู่
เออ
บอลี่เพื่อนบอกให้อยู่เพื่อนยังมาเพื่อนเพื่อน
เออ อยู่อยู่ผู้ใดผู้หนึ่งบ่หยอกมันนะเดี๋ยวมันสิคบเฮาน่ะปล่อยเพิ่นอยู่ซื่อ เว้าก็ย้านได้แมวน่ะย้านมันขบ บ่แม่นหยัง
นั่นแหละ
อ่าเด้กัดไปสวบไปเลยเจ็บญ้อนเด้เนาะ หาน่ะโดดใส่ยงว่างเหาะ
มักหยอกเด้
อ่าฮะ
<laughs> เออไปจะไปกับหมู่เจ้าบ่ เออหมู่เจ้าก็ไปนำกันติหำ
สิโดดเนาะด้วยกันเลย
เออ
โดดนะพี่นะ
อาๆๆ มักอยู่นำเฮาบัดมากัดเฮาเนาะพู้นน่ะ
<laughs>
โอ้ย้านเด้อเฮ็ดแบบนี้ ย้านมันกัดเจ็บญ้อนเด้เนาะหรือว่ามันกัดหยอกเฮาซื่อๆบ่ อ่า
นี่
<laughs> เป็นได้แม่จะรู้ข่าวแล้วบ่
หูแล้ว
เออ คือว่าเห็นได้โทรศัพท์โทรศัพท์อยู่นี่น่ะ
โดย
ได้ใหม่แล้วบ่โทรศัพท์น่ะ
โดย
ได้ไปสองคนเลยนี่
โดย
ว้าโต
อืมเออ
เออ บ่ธรรมดาเด้อจ้ะพี่น้องเนาะถือว่าเพิ่นซื้อมาเซอร์ไพรส์บ่หำ
โดย
อืม อ่าๆบ่ดีถ้าบ่ดีเพิ่นซื้อ มาเซอร์ไพรส์บัดแล้วก็ถือว่า โชคโชคใหญ่หล่นทับนะเนาะ
โดย
<laughs> โชคใหญ่หล่นทับพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่น อ่ามีข่าวดีเรื่องโครงหลังคาเรือนเนาะ
โดย
อ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดไปได้ฮอดไสหรือว่าแล้วเลยบ่หรือว่า อ่า มีแต่มุงบ่หรือว่าจั่งใดเนาะติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ดีใจนำน้องๆเพิ่นแล้วจ้ะ ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ชดช่วยเข้ามา อ่าเฮ็ดเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้พอได้อยู่ได้เซานะครับเนาะ
โดย
เรือนแล้วก็โอเคแล้วบัดนี้เนาะพอได้อยู่ได้เซาหาอยู่หากินไปเรื่อยๆแม่นบ่ล่ะ
โดย โดย
อ่า อืม
คันเฮ็ดคันขี้โกคันสิเฮ็ดเรือนได้สร้างที่ว่านอนอยู่นี่ต้องต้องไปหาขุดกระปูมาขายแล้วสร้างเนาะ
<laughs> เออคันว่าคันว่าช่างสิมาเฮ็ดเรือนน่ะต้องไปหาขุดกระปูมาขาย
โอ้ยสร้างสร้าง
หาหา เอ่อขุดกระปูสู่ช่างกินแล้วเป็นหยัง
ว่าก็
<laughs>
ใบขอมันยังนายแต่มันก็มืดเลย
เออ มีบ่บักข้อน่ะ
มุย
เบิดแหละมื้อยามมันเนาะ
เลย
ยามนั้นมันเป็นแต่เก่าแต่เก่าแต่เก่ายามนี้เด้อบ่
แม่นบ่ มืดแล้ว
อืม
เดือนยังวะ
เออ
เขามันเริ่มกบเรืองเลย มันสิเกี่ยวยากนี่นี่เด้
อืมๆลมพัดเนาะ
อืม
เออ
ก็มองนี่มันล่ม
มันลมสิแล้วนี่ รถเกี่ยวมีบ่แถวบ้านเจ้าเข้ายังนี่น่ะ
เขาสิบเอ็ด
วันสิบเอ็ดบ่เออจังพอจังงั้นนั่นแหละซั่นน่ะ ข้าวนี่มันกินแซ่บข้าวนี่ ข้าวงันน่ะ
เรื่องหมด
ถือว่าโอเคอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
ครบบ่แล้วติหำบัดนี้ไม้ไม้ตอกอะติ
เลย
อืม
บ่รีบ่บานยังบ่พอกะที่เด็กน้อยหนึ่ง
ยังหยังเกาะ
งานเรากลัวมาก
ยังบ่พอกะสิน้อยหนึ่งเพิ่นว่า
อ๋อ
ได้สร้างหมอกส่ำนี้
บ่แล้วก็เราก็เฮ็ดไปนำเนาะ
โดย
โอ้ได้ขึ้นโครงก็โอเคแล้วหำบัดนี้น่ะเรือนเจ้าน่ะแต่ว่าได้ขึ้นคุ้มขึ้นโครงก็
อืม
ก็แล้วบัดนี้น่ะ พอได้อยู่ได้เซาหั้นแหละเนาะ อ่ายังบ่แล้วก็ได้ สมุงหลังโครงหลังคาเนาะ
โดย
มุงหลังคาแล้วก็ กับก่อ
โดย
ก่อแบบบ่บ่สาบหรือว่าบ่โบกก็ได้ก่อขึ้นมาเทพื้นแล้วก็
โดย
ติดตั้งติดบานแล้วแล้วก็อยู่ได้ อ่า ถ้าเราบ่อยากเปลืองงบหลายซี้นะถ้าว่าแล้วเบิดก็แฮ่งดีแม่นบ่ล่ะเนาะ <laughs> เนาะน้องสายฟ้า
โดย โดย
อ่า คันแล้วเบิดเลยก็แฮ่งดีแหล้วพี่น้องเอ้ย
คนบ่มีแล้วก้อนเมฆไหลลงพุงนม
อ่า โอ้ยมันเบิดแล้วหัวลมออกแล้วเดะนี่
โดยก้อนเมฆมันไหลลง
อา อาหัวลมออกแล้วเด้
เริ่มหนาวแล้วได้บัดนี้
โอ้ยกลางคืนร้อนก็ร้อน
อืม
ป๊าร้อนมาอยู่ทางนอกเขาจนสิแข็ง
โอ้คันบ่ย้านนี่ออกมานอนอยู่ไปซี้ห้วยคักปานหยังเดะนี่
นอนกับหมู่ก็ได้
ข้อยบ่อยากย้านเลยว่าซี้เนาะ
อยากนอน โดย
บ่แนะนำปานใดนี่เว้าหยอกซื่อได้เด้อ
โดย
<laughs> เย็นก็อย่ามันเย็นก็บ่กล้านอนเด้เนาะ
โดย
อาเจ้าเจ้านอนอยู่นี่บ่แต่ละมื้อน่ะ
โดยนอนอยู่นอก
อา
เออนอนให้แล้ว
อา บ่นอนอยู่ในเลย
โดย
เออ
เอานอน
ย้านอยู่บ่หำ
เอาอยู่
เรา
ย้านอยู่บ่
เขาพกเงิน
เราบ่ย้านปานใดเรา
เออลึงอะเนาะ
โดย
อา
คืนเขายังนอนคนเดียว
นอนคนเดียว
คืนนี้อัดสามปู้นอนจั่งสิบ่ได้
อ้าวคือนอนหมู่ก็มานอนนำกันบ่
โดย
อ้าวหมู่คือมานอนอยู่พี้
นอนที่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวบ่อนเดียวกัน
เอออาๆๆหมู่คู่นอนก็ ระวังเนาะ
โดย
อ่าบ่ใช่ว่าเราก็บ่รู้บ่แน่บ่นอนแม่นบ่ล่ะ
โดย
บ่ให้ระวังเรื่องนั้นนี้หั้นแหล้วบ่อยากให้เฮ็ดแนวใดมันบ่ดีก็บ่อย่าไปชวนกันเฮ็ดเด้อ
โดย โดย โดย
มันบ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใหญ่เพิ่นบ่แพงเดะ <laughs> เออ แต่ว่าเราเฮ็ดแนวบ่ดี
แล้ว
อืมเราก็ยังหนุ่มเราก็ยังน้อยอยู่ตามเด้อ
โดยโดย
บ่ฟ้าวเข้าไปยุ่งบ่คือบ่คือบ่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่บ่ดีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
เราก็บอกติเตือนน้องเพิ่นไว้เนาะ
โดย
อ่าอย่าว่าเออหมู่คู่มานั่นนี่แล้วก็ย้านไป นั่นแนวทางที่บ่ดีพี่น้องเอ้ย
โดย
แนะนำบอกเพิ่มเติมกันไว้
โดย
<laughs> ดีแล้วพี่น้องเอ้ยก็มีหลายคู่หลายคนก็ สงสารทางน้องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่กันสองคน พ่อแม่ก็บ่ได้อยู่ญ้อนความบ่มีนี่แหละไผก็ได้ต้องได้ ปะลูกปะเต้าไปหาเงินหาคำเนาะ
เฮาข้าวซุมเราบ่มีเงินไปเล่นบุญส่งเรือนซุเราก็ไปหาเงินเล่นบุญส่งเรือ
เออ ไปหาแบบใดครับ
หาเกี่ยวข้าวหารับจ้างเกี่ยวข้าวนี่นะ
เออพอได้เนาะ
โดยเพิ่นจ้างเพิ่นจ้างมัดก็มัด
อ่าบุญส่งเรือวิทย์น่ะบ่
ยัง
ยังอยู่
โดยใกล้สิฮอดแล้ว
ใกล้สิฮอดแล้ว
โดย
มื้อใด
ยังวันที่ยี่สิบสอง
วันที่สองบ่
โดย
เออ
เราไปโรงเรียนเราไปเติมเน็ตให้น้องเราเห็นว่าเขาแก่เขาแก่เรือลง
วันที่ เออ
เขาแก่เรือลงไปซ้อมเลย
เออๆระมัดระวังหั้นแหละเนาะไปหลิ้นไปเที่ยวก็รถรางก็หลายพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้รถรถมันหลายซุมื้อนี้
โดย
ว้าขับรถไวเลย
นั่นเด้เฮ็ดได้อยู่
หอดบ่หา
อยู่ไกลทาง
รถนี่นะ
<laughs>
ไปแป๊บเดียวไปตลาดมาเลย
อ่า
เฮ้ยไวจังสะสาง
<laughs> น้องสายฟ้าคือ คือมีน้ำมีนวลคักแท้บัดนี้ กินเก่งบ่ <laughs> ใหญ่ขึ้นจักนี่เนาะเจ้าเจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
บ่ ตะกี้คือว่าดำคุณ
บ่ได้เข้าติ ฮะ
ตะกี้คือว่าดำ
เออคือขาวบัดนี้เนาะคือเปลี่ยนเป็นคนใหม่จะไปเฮ็ดหยังมานี่ฮะเออน้องสายฟ้าเปลี่ยนไปได้นี่
ใส่สูงขายาว
<laughs> คือว่าเป็นบ้าวขึ้นได้บ่จักนี่บ่
ใส่สูงขายาว
ก็เป็นบ้าวฮู้โตได้นี่นะ
อืม
<laughs> เออเออใส่ส่งยาวมันก็บ่ดำได้ขา เนาะ
อืม
บ่บ่ได้ก็หน้าไอ้หน้าก็หน้าก็ขาวบัดนี้
นอนอยู่ในเฮือน
<laughs> แล้วเพิ่นให้พ้อแต่เฮือนหลาย เออ อืมไปซะพี่น้องเดี๋ยวสิให้ทางน้องเพิ่นพาไปเลาะเบิ่งไม้เบิ่งตอก ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
โดย
อ่าเดี๋ยวก่อน บ่าวบ่ได้ซื้อขนมมามาฟ้าวเด้อหำเด้อ
โดย โดยโดย
บ่าวบ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาพี่น้องมาแบบฟ้าวๆอะนะ
โดย โดยโดย
มีแต่สิเอาเงินนี่ให้เจ้า
โดย
คนละห้าสิบพัน
โดย
บ่ได้ซื้อน้ำกินเด้อเกี่ยวข้าวเมื่อยๆก็
โดย โดย
ซื้อน้ำซื้อในกินน้ำเด้อ
ขอบใจเด้อ
เอาไว้ซื้อน้ำซื้อหยังกินเด้ออย่าไปซื้อแนวอื่นเด้อ
โดย โดย
อ่า เอาไว้ซื้อแนวมันจำเป็นกับเราแหละพี่น้องเนาะนะครับ อืมอืมอืม บ่าวก็มาแบบฟ้าวๆพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ซื้อหยังมาต้อนเพิ่น อ่า โอ้เกี่ยวข้าวเพื่อสิได้ห้าสิบพันนี่เลิกเติบเด้นี่
สองสองมื้อหนึ่ง
<laughs> มื้อหนึ่ง <laughs> มื้อหนึ่ง <laughs> เออ นี่แหละเงินมันหายากส่ำใดพี่น้องเนาะเพื่อสิได้เงินแต่ละ นั่นก็โอ้บ่แม่นเรื่องง่ายๆ อ่า
เฮาไปเติมบัตรเฮา
บ่เติมบัตร <laughs> บ่ซื้อกินติ ฮะ
ไปเติมบัตร
อา
บัตรเบิด
บัดบ่หมดดอกเดือนหน้าบ่ได้หมด
แต่มันเป็นเดือนบ่
โดย เดือนห้าสิบ
โทโทรศัพท์มีบ่สองคนแหละ
โดย
อืมไผซื้อมาให้เจ้าน่ะ
จุ บาวลี่
เกาหลี
โดย
ไล่ไล่คนละเครื่องเลยบ่ได้ซ่อมเลยตัวเก่าน่ะ
ซ่อมเมียนอยู่ยังบ่ซ่อมยังบ่แล้ว
เออ
ซ่อมแล้วก็สิเล่นตัวเก่า
อาๆเออก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์นำเด้อ อย่าดิ้นหลายเกมเด้อเกมเกิมก็ได้ <laughs>
ถ้าของเรามันเล่นบ่ได้เน็ตมันบ่แรงเราใช้หลักเจ็ดมันบ่แรง
เออบ่ ดิ้นบ่ได้บ่
หลักเก้ามันได้
อืมอือๆๆๆ ไปซะพี่น้องเอ้ยไปๆพาบ่าวย่างเลาะเบิ่งเรือนเบิ่งแล้วก็เบิ่งไม้เบิ่งตอกแล้วก็ว่าสิกลับป่าแล้วบัดนี้เด้อไปๆพาย่างเบิ่งก่อนคราวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
เกี่ยวมาหาคนก็ยังได้สี่คน
อึ๊บ อา เออ อาโถ่ใกล้ใกล้สิฮอดบ่คันแม่นซี้มันก็โอเคอยู่ข้าวนี่หลายอยู่เดะนี่
ให้คือ โดย หนักอยู่ได้
เออข้าวบ้านมันก็ได้ส่ำนี้มันก็โอ้เบิดเท่านั้นแล้ว
ไข่ดำให้งามนะ
อ้าวมันก็คือเป็นก็คือเป็นกอใช่เนาะ
มันแตก
บ่มันคือเป็นมันคือมันคือเป็นจุดเป็นจุดไป
มันห่างก็มันก็แตก
หวานแล้วก็ขาดทง
เออว่าแล้วก็คาดบ่นี่น่ะ
อืม
เออไปเจ้าย่างก่อนไป ไป อันดินอันนี้สิเอาไว้สิได้บ่ดินอันนี้น่ะ
ยังที่สะลง
ฮะ
ยังที่สะลง
เออ
บวบ
หมกบวบบ่ อ่าพี่น้องเอ้ย
อึกะแก่อึ
มีหมออื้อพร้อมบ่นี่ อืม
เด้มอึ
โอ้มันแก่มันมันพอปิดก็ปิดไว้หาให้มันเน่า
เลย
ให้มันเดืองจักหน่อยพุ่นแหละ
งานหยุบกะลาย
แน่นคือสิแน่นไปได้ลิ้นนี่เนาะ
เลย นี่มังนี่ก็มี นี่
เออ
ได้หน่วยอยู่หาเอา
หลายหน่วยน้ำใหญ่ยุบหลายเนาะ
นี่ตัวนี้ก็
หมายว่าสร้างเพิ่นมานี่ก็ห่วยได้ตัดได้เสียใหม่เด้นี่
โอ้ย
ผักหยังน่ะปลูกหยังอะ
ผักบกหมูนิวกับมักถั่ว ลายอย่างของหมูนิว
เอ อ เบิ่ง
นี่ไหม
ถ่ายรูปเพื่อนว่าน้องเพิ่นก่อนเนาะ อ่า
ปู้ลมแห้งเลย
เอฟ ซี หลายท่านก็เห็นบ่แซนมาหาน้องบุญท็วีว่าดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะว่า
เช ด รีบปูด
ต้องมีแล้วว่าซั่นนะ <laughs> ก็บ่เสมอไปพี่น้องเอ้ยเนาะคำว่าแสนเข้ามาก็
เปื้อน
อ่าบางเทื่อก็มีบางเทื่อก็บ่มีหั้นแหละเนาะ
รีบปูดเลยว่ะ
อ่าป๊าโธ่ เปื้อนแท้นี่ ดินบวมอีหลีนี่เนาะ
ปุดรีบปุด
อืม อึ๊บอ้าย โอ้ยเหยียบขี้ตมเลยนี่ อันนี้จะเป็นไม้พี่น้องเอ้ยเนาะไม้ ที่ว่าเพิ่นสั่งมามาแต่ซิโนบ่ติหามื้อนี้น่ะ
เลย
เออ
คนเขาเมื่อคืนนี่
เพิ่นมาแล้วเพิ่นซัดเข้ามานี่เลยบ่ซัดยายเข้ามานี่เลย
เลย จอดนี่สัตว์มันนี่เลย
เออโธ่ เออลายเส้นแป้นก็มีนี่แป้นเพิ่นเอามาหยังหาแป้นไว้เทคานบ่
เลย
หรือว่าแป้นเฮ็ดหยังตัวนี้
สิบสิบสี่สิบห้านี่บ่สิบห้าบ่
บ่
เลย
เออโอ้พี่น้องเอ้ยมียางทั้งนั้นเนาะ ไม้ยางไม้สี่แปดแต่ว่ายังสิแม่นไม้อยู่แม่นบ่นี่
เลยตัวนี้หกสิบห้าบ่ตัวนี้คือว่าหกสิบห้าตัวนี้
ไม้ยางหกสิบห้าตัวใด
ไม่ตัวนี้ ตัวนี้น้อย
เอ่อ
หนาใหญ่จักเท่าไรวะลืมเลย
อันนี้หน้าสิบห้าอันนี้น่ะ
โดยตัวนี้ตะกะ
หน้าสิบห้ามันก็สิบ่ได้แล้วมันเหี่ยวเด้ มันก็สิได้หน้าสิบสองนี่แหละหำเอ้ย
เลย
หน้าสิบสองสิบสามสิบสี่แหละ
ไม่ใช่วะ
มานี่แหละ ไปแล้วบ่เจ้าสิไปเวียกแล้วบ่บัดนี้
ข้างนอกบ่ายโมงกับไปเวียก
สิบสองโมงครึ่ง
เลย
อ่าไปทางไหนน่ะจะไปทางไหน
เคยดิ ผู้
เออไกลแต่บ่
ไกลเติบ
ค่ำพุ่นบ่มาน่ะ
เลยสี่โมง
เอ
สี่โมงห้าโมง
ออาๆๆ
เดี๋ยวก็สี่โมงมาส่งหมูอยู่ในบ้านนี่พู
อาๆๆอาโธ่ ดีใจนำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แต่ว่าแถวนี้น่ะถ้าว่าได้ดินมาถมอีกนี่คือสิดีอยู่เนาะ เพราะมันเป็นขี้ตมเลยพี่น้องเอ้ย อา ไปซะว่าสิกลับป่าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เลย เลย
ก็บ่มีหยังมายินดีนำ
เลย เลย
เด้อ
เลย
อ่าดีใจนำน้องเพิ่นผู้ใดมีโอกาสหน้าว่าสิมาเล่นนำใหม่เด้อ
เลย
<laughs> เอาอยู่ดีมีแรงครับเว้ยเนาะสบายดีเด้อ
เลย สวัสดี
โดยโดยมาไมค์มาให้ป้ามา อืม ไปไปทางน้องเพิ่นก็สิไปเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอานี่ก็ได้บ่วะ
ตรงนี้ก็ได้
อาเอานี่ก็ได้เนาะ อ๋อโถ่ อาๆนี่พี่น้องเอ้ย อึ๊บอา เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะไม้ตอกเพิ่นก็ถือว่าเอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะใกล้จะได้ขึ้นโครงหลังคุ้มหลังคาอ่าบ้านน้องบุญทวีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ว่าได้อ่าชดช่วยทางอ่าน้องบุญทวีกับน้องชายพี่น้องเอ้ยเนาะก็ให้เพิ่นได้มีเรือนมีชานอยู่ได้ชนได้เซาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเนาะสำหรับมื้อนี้ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ก็มีโอกาสได้แวะเยี่ยมยามเพิ่นเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ยเนาะลำลาไปก่อนแล้วเนาะสบายดี